ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเซียวสุชาตินะครับ วันนี้จะมานำเสนอ LOVOL EURO นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอฟ ที หนึ่งร้อย แรงม้า คันนี้เราจะขายเป็นราคารถทดสอบเลยนะครับ จากราคาปกติ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ราคาจะเหลืออยู่เพียงแค่หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ หกแสนเก้าหมื่น บาทเป็นราคาตัวรถนะครับ ไม่รวมอุปกรณ์ เราจะพาชมรถตัว Euro เอฟ ที หนึ่งร้อย ทดสอบตัวนี้กันครับว่าคุณสมบัติและความพิเศษอ่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันใกล้ๆนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกคือเป็นรุ่น Euro เอฟ ที หนึ่งร้อย นะครับผม เอฟ ที หนึ่งร้อย ก็คือ หนึ่งร้อย แรงม้านะครับ เราจะมาเริ่มดูตั้งแต่เรื่องของเครื่องยนต์กันนะครับผม นี่นะครับ เครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ของ Perkins นะครับผม Perkins ขนาด หนึ่งร้อย แรงม้านะครับ อยู่ที่ สี่ สูบ สี่ จังหวะ ระบบ Direct Injection นะครับผม ตัวนี้ระบายความร้อนด้วยน้ำเป็นหม้อน้ำขนาดใหญ่นะครับเอ่อจะมาพร้อมเทอร์โบนะครับผม เทอร์โบจะอยู่อีกฝั่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเทอร์โบ อ่า นี่นะครับผม มาด้วยพละกำลังแรงม้า มาจากส่งมาจากเทอร์โบโดยตรงเลยนะครับ เครื่องยนต์ขนาด ร้อยแรงม้านะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับผม โอเค เราดูเรื่องเครื่องยนต์แล้ว เรามาดูช่วงล่างกันครับ ช่วงล่างจะเป็นตระกูลของฟอร์ดนะครับ บึกบึนแข็งแรง เพลาหน้าเป็นแบบเพลาตรงนะครับผม เพลาตรง เป็นเพลาของคาราโลนะครับ เป็นเพลาคาราโลเพลาตรงนะครับ เพลาขนาดใหญ่มาก เพลาหน้าแบบเพลาตรงนี่คือจะเป็นเพลาที่ว่าได้รับความนิยมมากนะครับ เรื่องกรอง กรองจะมีกรองสองชั้นครับผมจะเป็นกรองอ่าดัดฝุ่น แล้วก็กรองชั้นล่างจะเป็นแบบกรองดัดฝุ่นด้วยน้ำมันนะครับ ชั้นบนจะเป็นดัดฝุ่นด้วยกรองอากาศกรองแห้งนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องระบบเกียร์กันครับ เกียร์ตัวนี้จะอยู่ที่แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับจุดที่ใส่เกียร์ก็จะอยู่จุดนี้นะครับเดินหน้าถอยหลังโดยใส่เกียร์ ดันหน้า ดึงถอยหลังนะครับแล้วก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะครับ กว้างขวางมากครับไม่เกะกะเนาะโล่งครับผม ทีนี้เรามาดูทุกอย่างนะครับใหม่เอี่ยมนะครับถึงจะขายเป็นตัวทดสอบแต่รถใหม่ๆอยู่เลยนะครับผม รับรองใครได้ไปคุ้มมากครับตัวนี้ ตัวนี้หน้าปัดเราได้ทำการเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับผมเพราะว่า ผ่านการใช้งานหรือจอดนานมันสีมันจะซีดตามสภาพเราก็เลยได้ทำการเปลี่ยนใหม่ให้เลยครับตอนนี้เลขไมล์ขึ้นแค่สี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผม คันนี้นะครับเปิดตัวขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับขนาดหนึ่งร้อยแรงม้า เดี๋ยวเราไปดูเรื่องยางกันครับ ยางหลังนะครับยางหลังจะเป็นขอบ เอ่อ สิบแปดจุดสี่ขีดสามสิบนะครับขอบสามสิบนะครับผมพร้อมเหล็กถ่วงเวทให้พร้อมนะครับ ถังน้ำมันจะบรรจุอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดลิตรนะครับผม ยางหน้าขอบจะอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ ขอบยี่สิบสี่นะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องไฮดรอลิกกันครับตัวนี้ ไฮดรอลิกเป็นแบบสามจุดนะครับพร้อมชุดลากเราแถมให้ฟรีนะครับผม ชุดลาก ตัวนี้จะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันเกียร์นะครับเราจะแยกกันอยู่นะครับเป็นแบบสองชั้นเลย ก็คือชั้นบนนี่ก็จะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกครับชั้นล่างจะเป็นน้ำมันเกียร์ทำให้น้ำมันเราจะสะอาดมากนะครับผม เอ่อซึ่งมันจะช่วยในการที่ว่าพวกปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยจะสึกหรอง่ายนะครับถ้าเกิดเราใช้น้ำมันร่วมกันเนี่ยคือพวกปั๊มไฮดรอลิกพวกซีลนี่มันจะรั่วง่ายครับผม อันนี้จะเป็นช่วงหลังนะครับบึกบึงใหญ่แข็งแรงมากครับ คลัตช์ตัวนี้จะเป็นคลัตช์แบบสองชั้นนะครับผมมี คลัตช์เครื่องแล้วก็คลัตช์ พี ที โอ แยกกันนะครับ พี ที โอ จะอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบรอบและเจ็ดร้อยหกสิบรอบนะครับผม ท่านใดสนใจ คันนี้นะครับมาจับมาจองไว้กันได้ครับผม ตัวนี้คันนี้ตอนนี้คันนี้เลยนะครับผม จัดขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลำดับรถไว้เลยนะครับ นี่นะครับลำดับรถคือคันนี้นะครับผม อี ศูนย์ แปด เจ็ด เอฟ ที หนึ่งร้อย นะครับคันนี้เลยนะครับตอนนี้ ขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ สภาพพร้อมใช้งานครับก็คือรถใหม่เนี่ยแหละครับแต่ว่าเป็นรถจอดโชว์นาน จอดโชว์อยู่มาได้ประมาณสามปีกว่าเราก็จะโละขายนะครับ ตัวนี้สามารถผ่อนได้นะครับดาวได้นะครับผ่อนได้สูงสุดห้าปีนะครับจะดาวอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารวมนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่ห้าสี่ นะครับ คันนี้รอเจ้าของใหม่อยู่นะครับผม
เดี๋ยวเราจะพาไปชมการทำงานแบบจริงๆนะครับ ไปดูกันเลยครับ